อ่านออกฟังได้แต่พูดทีไรไม่เคยมั่นใจเลย คำถามก็คือว่าเคยฝึกพูดไหมคะ ถ้าไม่เคยฝึกพูดจะพูดได้ยังไง มันไม่ได้ค่ะ เพราะว่าการพูดอ่ะมันคือหนึ่งทักษะที่สำคัญมันมาจากการฟังเยอะๆ การเสพสื่อเยอะๆ การเห็นประโยคตัวอย่างเยอะๆ และการได้ฝึกออกเสียง ฝึกพูดประโยคนั้นๆออกมาค่ะ การที่เราอ่ะอยู่ดีๆแบบแค่ฟังภาษาอังกฤษเข้าใจ แค่การจดหรือการเขียนแต่ว่าไม่ได้ฝึกกล้ามเนื้อการขยับปากพูดออกมานะคะ ไม่มีทางพูดได้ค่ะ นี่คือเรื่องจริงที่ทุกคนต้องเข้าใจ เพราะการพูดได้คือการพูดมันออกมา และการฝึกออกเสียงด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าใครในที่นี้เนี่ยเรียนภาษามานานแล้วเนาะอยากที่จะฝึกการออกเสียง อยากที่จะฝึกพูดภาษาอังกฤษ ฝึกพูดเยอะๆอ่ะแบบมีตัวอย่างประโยคให้เห็นนะคะ และเป็นประโยคที่สื่อสารได้เลยนะคะพลอยมีคลับนะคะ ที่ชื่อว่า Legendary Club คลับมั่นใจพูดภาษาอังกฤษ การฝึกแต่ละครั้งนะคะพลอยจะมี theme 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 <laughs> ซึ่งเป็นหัวข้อในการฝึกพูด หัวข้อเนี่ยพลอยมีสคริปต์ให้ทุกคนได้เห็นตัวอย่างประโยคของฝรั่งเลยนะคะ ให้ทุกคนหยิบไปใช้และปรับให้เข้ากับสถานการณ์ของตัวเอง เพราะประโยคที่คุณจะได้เห็นนะคุณจะได้รับคำอธิบายเพิ่มความเข้าใจในการเอาไปพูดด้วยนะคะ แต่ละหัวข้อในการฝึกพูดเนี่ยมีประโยคที่สื่อสารได้เลย สื่อสารได้จริงนะคะสาวที่สมัครเข้ามานะคะ ก็จะได้ฝึกพูด ฝึกการออกเสียง ฝึกการสื่อสาร ฝึกการใช้ภาษาอังกฤษจริง ๆ เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ทุกคนได้ลองผิดเยอะๆนะคะ เพื่อให้เรียนรู้ว่าวิธีการใช้แบบสื่อสารได้เนี่ยต้องทำแบบไหน และรวมไปถึงการพูดออกมาออกเสียงออกมานะคะ เพื่อให้พลอยได้ช่วยดูว่าโอเคเสียงนี้นะคะ เพิ่มเติมการขยับปากแบบนี้ได้ เพิ่มเติมการฝึกเพิ่มเสียงนี้ได้นะคะ เพื่อให้เสียงคุณเป็นเสียงที่สื่อสารได้ และเป็นเสียงที่มั่นใจค่ะ คลับนี้นะคะก็เปิดตัวกันไปแล้ว หลายคนนะถามว่าถ้ามาสมัครย้อนหลังจะเรียนทันไหมคะครู เรียนทันค่ะ เพราะบทเรียนทุกครั้งนะคะ เป็นวิดีโอ และรวมไปถึงไลฟ์ด้วยเช่นกัน คุณสามารถดูย้อนหลังได้ คุณภาพเท่ากัน และทุกครั้งนะคะที่คุณส่งภารกิจ เรื่องของการพูดภาษาอังกฤษมาเนี่ยพลอยจะไปดูเลยว่าประโยคที่คุณใช้สื่อสารได้เปล่า เสียงที่คุณออกมาเนี่ยตรงไหนเพิ่มเติมได้ทันทีนะพลอยมีคำปรึกษาให้นะให้คุณสามารถปรับใช้เพื่อให้สื่อสารได้มากขึ้นค่ะคลับนี้พลังงานดีมากๆนะคะ มีแต่คนที่อยากจะพัฒนาตัวเองมารวมตัวกันใน Legendary Club ถ้าเป้าหมายของคุณคือพูดอังกฤษได้ดีขึ้นและมั่นใจมากขึ้นก่อนสิ้นปีนี้นะคะ คลับนี้คือคลับของคุณค่ะ แล้วพบกันใน Legendary Club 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 สวัสดีค่ะ Theme
Yeah.